สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับพบกับ Nueng R Siong และ
เฟอร์บี้อาร์สยองค่ะ
ในรายการ Nueng R Siong ลอง Reaction ก็วันนี้นะครับหนึ่งก็จะมา Reaction เพลงของค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ก็คือเราจะมา Reaction เพลง ไปดีต่ะบ่าวของ พี่ครีมธัญชนกได้หมดถ้าสดชื่นกันนะครับทุกคน พร้อมหรือยังล่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยปะ
ไปเลยค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยทุกคนไปเลย
ปิ้ว
ว้าวน่ารักค่ะ
น่ารักค่ะ ค่ายบัตเตอร์ไฟนี่น่ารักนะคะ ค่ายสิงโต
ต้องตามผู้ชายเช็คอินด้วย โอเคค่ะ
เยี่ยมนะคะ
ต้องเป็นเราหรอปะ
ใช่ต้องเป็นเราปะต้องเป็นเธอปะ จ๊ะ
แค่
มีบอกว่าแป๊บนึง
รถเครื่องละห้าเรื่องไปห้าชายมีรถคันไรคู่กายคู่ใจถึงเห็นพี่เช็คอินเมื่อมีบิดไปทันที
ไปหาผู้ชายอ่ะ ว้า คุณแม่ น่ารักค่ะ
จับรถคันนี้ บิดรอยยีไปหาเธอ
ทำอย่างนี้ด้วยนะ
แต่มันดันไปเจอและเห็นเธออยู่กับเขาหัวใจมันเศร้าอกหักกลางอากาศลบบานฟองแม่แม่เฮาวันนี้นุยพลาดรักคนมีเจ้าขอ
โอ้ พระเอก MV หล่อมาก
งชาติมันจีหัวใจ ชอบเธออย่างแรงแต่ว่าแฟนเธอมีแค่บิดรอย
โกรธนะคะเนี่ยคนนี้โกรธ
ตายแล้วโกรธไปหมดแล้ว
ยีแต่เบรกได้บัดอยากเป็นแฟนเธอแต่เป็นได้แค่คนรู้จักน้องเหยียบเบรกเสียหลัก
โอ้ยพอ
เพราะไปรักคนมีแฟนแล้ว อกหักแล้วเราไม่เฮอหนุ่ยนังละเมอทั้งวีทั้งวันแล้วว่าไอพี่เศร้านั้นมันไม่ใช่สวยแต่ได้เป็นแฟน
พูดแล้วก็มาจ้า ทำไมพระเอกยิ่งมองยิ่งหล่อพี่ใจละลาย
ไปเห็นเขาหนังเป็นคู่ทูทีทูทีหนุ่ยแทบหมดแรงบิดไปหมดปลอกหมดแขนไม่ได้เป็นแฟนเจ็บใจแม่ วันไม่แค่รถเครื่องละชวนเพื่อนไปเวียนชายพารถคันไรคู่ใจคันเก่าถึงเห็นพี่เช็คอินแต่หนุ่ยไม่สนหนุ่ยไม่เอาอะทำหนุ่ยบาดเสี
โอ้ยอกหักกินข้าวเปล่าด้วยมือ แม่มองมโนมากเลย
ย ไปดีต่ะบ่าว
ทำไม
วันต่อมา โอ้ยอังเปาสวยมากค่ะแม่
อังเปาคือน่ารักนะคะ อังเปา
โอ้แต่หมวกกันน็อกไม่ล็อกทำไมล็อกอันนั้น
เลยค่ะเจนนี่แล้วก็บัตเตอร์ฟลายน่ารักหมดเลยค่ะทุกคน
แต่มันดันไปเจอและเห็นเธออยู่กับเขาห
รวมกับลิลลี่ด้วยชอบลิลลี่มากเลย
ตามแล้วจ้ะแม่
ัวใจมันเศร้าอกหักกลางอากาศ
ตามเหมือนกันหมวกกันน็อกแม่เหมือนกันค่ะ
ลบปานฟองแม่แม่เฮาวันนี้นุยพลาดรักคนมีเจ้าของชาติมันจีหัวใจ ชอบเธออย่างแรงแต่ว่าแฟนเธอมีแค่ปิดรอยยิ้มแต่ต้องเบรกถ่ายบัตรอยากเป็นแฟนเธอแต่เป็นได้แค่คนรู้จักน้องเหยียบเบรกเสียหลัก
น่ารักอ่ะ
เพราะไปรักคนมีแฟนแล้ว อกหักแล้วเราไม่เฮอนุยนังละเมอทั้งวีทั้งวันแล้วว่าไอพี่เศร้านั้นมันไม่ใช่สวยแต่ได้เป็นแฟน
เลิศค่ะคนนี้เลิศที่สุดในซอยบ้านเราเลยค่ะ
ไปเห็นเขานั่งเป็นครูทูตุยทูตุยนุยแทบหมดแรงบิดไปหมดรองก็แค้นไม่ได้เป็นแฟน
นี่ค่ะคนนี้ค่ะ เลิศ
เจ็บใจแม่ วันไม่แค่รถเครื่องละชวนเพื่อนไปเวียนชายพารถคันไรคู่ใจคันเก่าถึงเห็นพี่เช็คอินแต่หนุ่ยไม่สนหนุ่ยไม่เอาอะทำหนุ่ยบาดสี ไปดีต่ะบ่าว
โอ้ยมาแล้วมา ดูซิจะเป็นอะไรต่อเป็นยังไงต่อ เธอไม่อยากไปเป็นพี่มาไอพี่ครีมจังเลย
ใช่พี่ครีมน่ารัก โอ้พี่ครีมน่ารักมากเลยนะคะ ในฉากนี้นะคะ ตอนมาไกลด้วยนะคะเนี่ย
เธอชอบเราเหรอ
ใช่ แต่เมื่อก่อนนะ ไม่ใช่ตอนนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เธอมีแฟนแล้วไง
แฟน
ไม่ใช่แฟนนะคะ
แฟนคนไหน
ก็คนที่เธอไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆไง
น้องมั้งคะ
เธอนั่นมันน้องสาวเรา
ว่าแล้วน้องสาวค่ะ
ใช่เหรอ
แฟนมันเพิ่งมารับไปเมื่อกี้นี้เอง
ใช่ก็ใช่
ว่าแล้วต้องเป็นน้องสาวนะคะ
อยากไปเป็นพี่มาไอพี่
นี่
ชอบเธออย่างแรงแต่ว่าแฟนเธอมีแค่ปิดรอยยิ้มแต่ต้องเบรกถ่ายบัตรอยากเป็นแฟนเธอแต่เป็นได้แค่คนรู้จักน้องเหยียบเบรกเสียหลัก
จบแล้วนะคะ สุดท้ายก็เป็นแฟนกันนะคะ
เพราะไปรักคนมีแฟนแล้ว
น่ารักอ่ะ
ค่ะ จบค่ะ
แค่เพลงที่จะไปเมื่อกี้นะเนื้อหานะทุกคนก็ คือแบบยังไงแนวผู้หญิงชอบผู้ชาย แล้วเข้าใจผิดว่าผู้ชายไปมีแฟนทั้งที่ว่าผู้หญิงคนนั้นคือน้องสาวของผู้ชายอะไรเงี้ยแบบน่ารักอะว่ามีการงอนมีอะไรอย่างงี้โอ๊ยแล้วมาฉากสุดท้ายเขินมากมานั่งพูดกันโอ๊ยก็แฟนเพิ่งไปรับมาเมื่อกี้ไง
ไปชอบ
เป็นแฟนใช่ไหม
ค่ะ
เขินมากกลายเป็นพี่ครีมเลย
ใช่
ก็ ก็ยังไงก็อย่าลืม
กดไลค์
ไม่ยังไม่ถึง
หนึ่งร้อย
ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรายการ Nueng R Siong ลอง Reaction ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงเย็น หรือหลังเลิกเรียนนะคะทุกคน ก็ทุกๆวันเสาร์ 4 โมงเย็นอย่าลืมมาติดตามกันนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำไง กดไลค์
ไลค์กดแชร์ กด subscribe
กด ให้ด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย